กลับเข้าสู่รายการ Mother and Care on Air กับช่วง Mom's Tip นะคะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยของลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ เมื่อไหร่ที่ลูกเจ็บป่วยแม่อย่างเราก็แทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ ความรู้สึกเช่นนี้มีอยู่ในตัวของคุณแม่ทุกคนเลยใช่ไหมคะ วันนี้ Baby My Club มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่มหัศจรรย์จากธรรมชาติมาฝากกันนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Mom's Tips สนับสนุนโดย Baby My Club
เอมี่ก็เป็นอีกคนที่เคยเกิดการสูญเสียขึ้น ถึงแม้จะไม่เพียงกี่สัปดาห์ หลังจากที่เรารู้ว่าเรากำลังจะมีลูก และไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น เราก็เสียเขาไปถึงสองครั้ง จำได้ว่าร้องไห้เยอะเลย ตอนนั้นไปทำบุญ แล้วบอกกับเขาว่า แม่พร้อมนะคะ มาอยู่กับแม่เถอะ
ได้ยินแบบนี้แล้ว Baby My Club จึงอยากให้คุณแม่หลาย ๆ ท่านที่ประสบกับเรื่องราวแบบนี้ และคนที่กำลังจะเป็นแม่อีกหลายท่าน ได้เต็มอิ่มไปกับเรื่องราวของคุณแม่ท่านนี้ ที่สูญเสียลูกน้อยถึงสองครั้ง ซึ่งความรู้สึกในเหตุการณ์นั้นคงทำใจได้ยากมากสำหรับหัวอกของคนเป็นแม่ทุกคน แต่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่คือสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติ จึงทำให้คุณแม่ท่านนี้ได้รับความรักความผูกพันสายใยระหว่างแม่กับลูกอีกครั้ง ไปพบกับเรื่องราวสุดแสนประทับใจของคุณแม่กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ก่อนมีลูกก็คือหลังจากแต่งงานประมาณสี่ปีอะค่ะ ช่วงนั้นก็ยังแบบไม่ได้คิดว่าจะมีลูกนะคะ พอแบบตัดสินใจจะมีลูกปุ๊บ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีง่ายๆอะค่ะ ก็ต้องเตรียมตัวหลายอย่างคือหาข้อมูลเยอะ พอผ่านไปสักประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะ เราก็มีข่าวดีขึ้นมา ก็คือแบบอ่าเทสแล้วก็ขึ้นสองขีด บอกว่าว่ากรี๊ดดีใจมาก ก็ไปหาคุณหมอเลย ก็ไปกับคุณพ่อไปหาคุณหมอ พอไปหาคุณหมอคุณหมอก็โอเคยืนยัน ผ่านไปอีกสักแค่สองอาทิตย์อะค่ะ ประมาณยังไม่ทันแปดสัปดาห์ ก็ ก็มีอาการผิดปกติขึ้นมา ก็มีเลือด มีเลือดออกนะคะ ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าเรียบร้อยไปแล้วนะคะ น้องก็บายบายไปแล้ว จำได้ว่ากลับมาบ้านร้องไห้เยอะมาก ก็หลังจากที่เสียลูกคนแรกไปเราก็เตรียมทุกอย่างใหม่หมดอีกรอบนึง หลังที่ ที่เรา เราไปทำบุญแล้วเราก็บอกเขานะคะว่าเราพร้อม ผ่านไปแค่สองเดือนเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เรามีข่าวดีครั้งที่สองนะคะ เราก็ดีใจแต่ครั้งนี้เราก็ไม่บอกใครแล้ว จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา เราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะไปเคาน์ดาวน์ซะหน่อย แต่ว่าพอตอนบ่ายตื่นขึ้นมาปุ๊บ ก็มีอาการคล้ายๆเดิม ก็คือมีเลือดออก ก็รีบไปโรงพยาบาลเลยไปกับคุณพ่อนะคะ พอไปถึงคุณหมอก็ตรวจให้อย่างละเอียด ก็พบว่า อ่ะหัวใจน้องยังเต้น อันนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวดีรับปีใหม่นะคะ แต่เราก็ยังวางใจอะไรไม่ได้ค่ะ แต่ทุกอย่างก็ต้องลุ้นมาตลอดนะคะจนจนคลอดออกมา จริงๆแล้วทุกวินาทีที่ที่มีเขาอยู่ในท้องเนี่ยค่ะมันก็เหมือนมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวัน เพราะทุกวัน ที่เขาดิ้นหรือว่าทุกวันที่เขาขยับตัวในในร่างกายเรานะคะ มันเป็นเรื่องดีๆมากค่ะ จนปันปันคลอดออกมาแล้วก็นี้ก็สัก ประมาณหนึ่งปีกว่าค่ะ ก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะเขาน่าจะมีน้องนะนี้เนี่ยพอเริ่มจะ ทุกอย่างพร้อม ก็ท้องอีก แต่ผ่านไปยังไม่ทันแปดอาทิตย์อะค่ะ เหมือนตอนมันปันเป๊ะเลย ก็ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีก ก็คือแท้งอีก ค่ะ คือตอนจริงตอนนั้นก็เศร้านะคะ จน แฟนนะคะบอกว่าไปเราจองทัวร์ไปเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันดีกว่า เรามา plan ทริปกัน ก็จัดทริปอะไรก็เรียบร้อยเลย พอ ผ่านไปสองเดือนมันจะขึ้นเครื่อง ก็ test ดู อ้าวท้องอีก เสร็จพอไปถึงก็ยังต้องระวังทุกอย่างเหมือนเดิมอะค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็ดูแลคนโตเท่าๆกันเหมือนกัน จนกลับมามาหาคุณหมอ คราวนี้ก็อุลตราซาวด์ก็คือเห็นหัวใจเต้น นี่ก็เรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่คล้ายกันมากสำหรับสองคนนี้ก็คือแปดสัปดาห์ แล้วก็อีกแปดสัปดาห์ก็ได้เจอกัน ค่ะ ที่อยากจะฝากกับทางบ้านก็คือว่าให้เลี้ยงลูกตามที่ตัวเองมีความสุขค่ะ อย่าเลี้ยงลูกแล้ว รู้สึกทุกข์ไปหมดเลยทำไมเขาถึงทำอันนั้นไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้ จริงๆแล้วเขาก็สะท้อนภาพเราออกมาค่ะ อารมณ์ที่เขาเกิดขึ้นมันก็เกิดจากอารมณ์ของเราเหมือนกันนั้นถ้าเราอารมณ์ดีอยู่กับเขา เขาก็จะอารมณ์ดีอยู่กับเราตลอดนะคะ สำหรับการเลี้ยงลูกของที่บ้านเรานะคะ จริงๆไม่มีตำราไหนที่กำหนดตายตัวแน่นอนนะคะ ว่าเราควรจะเลี้ยงเขาเป็นแบบไหน จริงๆเราเลี้ยงเขาด้วยวิธีทางธรรมชาติมากกว่า คือเราเลี้ยงด้วยความรัก เรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาต้องการเรา เขาจะต้องมีเรา เพื่อให้เขามีความมั่นคงทางจิตใจ แล้วก็ทุกครั้งที่ลูกร้องเรียกเราจะไปทันที เพราะในในในขณะที่เขายังเด็กเขายังไม่รู้หรอกค่ะว่าทำไมเราถึงไม่ไป แล้วก็ทำไมเราถึงช้า
คุณแม่หลายท่านเห็นอย่างนี้แล้ว พร้อมจะเชื่ออย่างหมดใจหรือยังคะว่า มหัศจรรย์แห่งรักใดก็ไม่เท่ารักจากแม่ และความผูกพันสายใยระหว่างความรักของแม่กับลูกที่ผูกพันกันตลอดเวลา ตั้งแต่ที่ลูกอยู่ในท้อง ก็พร้อมจะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นเสมอจริงๆนะคะ เต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะ กับความซาบซึ้งและความประทับใจของคุณแม่ท่านนี้ที่เรานำมาฝากกัน Baby My Club เชื่อนะคะว่า หากคุณแม่ท่านใดที่ประสบกับเรื่องราวแบบนี้ เชื่อเถอะค่ะว่ามหัศจรรย์แห่งธรรมชาตินั้นมีอยู่ในตัวคุณแม่ทุกคนค่ะ พบกับความเคลื่อนไหวของครอบครัว Baby My Club ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้เบบี้ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช Facebook slash happy baby และ Twitter Happy Baby นะคะ
เพราะลูกคือดวงตาดวงใจของเรานะคะ และฝันก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านย่อมอยากจะมอบสิ่งที่มีประโยชน์ที่ดีที่สุดให้กับลูกกันทั้งนั้น และสิ่งที่ดีมีประโยชน์นั้นก็ย่อมจะมาจากธรรมชาติใช่ไหมคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่มีเรื่องราวดีๆจะแบ่งปันให้เราฟังนะคะ เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของ happy baby dot in dot th Facebook ของ Happy Baby รวมถึง Twitter ของ Happy Baby ด้วยค่ะ ช่วงนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ คุณแม่มีเมนูอร่อยๆให้ลูกน้อยหม่ำกันหรือยังคะ วันนี้ฝันมีเมนูข้าวผัดสามสีเยลลี่แสนสวยมาให้กินกันค่ะ ติดตามชมกันนะคะ